โครงการ แลนด์บริดจ์ มูลค่าล้านล้านบาท ถูกพูดถึงอีกครั้งในฐานะเมกะโปรเจกต์ที่จะพลิกโฉมเศรษฐกิจไทยนะครับ แต่ว่าพอเรามองลึกลงไปเบื้องหลังภาพฝันที่สวยหรูเนี่ยกลับเต็มไปด้วยคำถาม และความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่มากมายเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเรื่องเล่าสองด้านของโครงการนี้มันเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับ ภาพที่รัฐบาลวาดฝันไว้นะครับ โอ้โห มันยิ่งใหญ่มากจริง ๆ คือการลงทุนกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท เพื่อสร้างประตูการค้าแห่งใหม่ เชื่อมมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดียเข้าด้วยกัน เป้าหมายก็คือการยกระดับประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ระดับโลก สร้างงานสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยทีเดียว แต่คำถามตัวโตๆเลยก็คือ ไอ้ภาพสวยๆที่เราเห็นเนี่ยมันตั้งอยู่บนความจริงหรือเปล่า เพราะภายใต้วิสัยทัศน์นี้ มันมีเรื่องเล่าอยู่สองเรื่องที่ขัดแย้งกันแบบสุดขั้วเลยครับ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความคุ้มค่าและความเป็นไปได้ของโครงการที่แตกต่างกันชนิดที่ว่าเหมือนมาจากคนละโครงการเลย มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือ โครงการนี้มันคุ้มค่าจริงเหรอ เราลองมาดูสงครามข้อมูลที่เกิดขึ้นกันดีกว่าครับ คือทางฝั่งรัฐบาลนะครับ โดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนคเนี่ยเขาชูตัวเลขนี้ขึ้นมาเลย สิบเจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันคืออัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่คาดการไว้ พูดง่ายๆก็คือถ้ามันเป็นจริงตามนี้นะครับ โครงการนี้จะคุ้มค่าแบบมหาศาลเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะในขณะเดียวกันเนี่ยหน่วยงานมันสมองของประเทศอย่างสภาพัฒน์เขาก็มีผลการศึกษาอีกชิ้นหนึ่งออกมาเหมือนกัน ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เอ่อมันหนังคนละม้วนเลยครับ อ่า สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดแบบสุดๆเลยครับ ลองดูการเปรียบเทียบกันนะครับ ผลการศึกษาจาก สอง หน่วยงานของรัฐแท้ๆ แต่ข้อมูลมันขัดแย้งกันทุกตัวเลยครับ ฝั่งหนึ่งบอกว่าคุ้มค่าสุดๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่คุ้มอย่างแรงเลย ดูสิครับ มูลค่าปัจจุบันสุทธิติดลบเป็นแสนล้านบาท แล้วไอ้อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุนที่ต่ำกว่าหนึ่งมากๆเนี่ย มันแปลง่าย ๆ เลยครับว่า ยิ่งทำยิ่งขาดทุน ปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า ความขัดแย้งของผลการศึกษาขึ้นมา ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามใหญ่เบ้อเริ่มได้เลยนะครับว่า สรุปแล้วเนี่ยรัฐบาลกำลังใช้ข้อมูลชุดไหนกันแน่ ในการตัดสินใจเดินหน้าโปรเจกต์ที่ใช้เงินเป็นล้านล้านบาทแบบนี้ ทีนี้นอกจากเรื่องตัวเลขแล้วนะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือกรอบกฎหมายพิเศษที่เขาจะทำขึ้นมาเพื่อโครงการนี้โดยเฉพาะ ซึ่งคำถามก็คือ กฎหมายฉบับนี้สรุปแล้วมันทำเพื่อใครกันแน่ คือร่างพรบระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ เอส อี ซี เนี่ยนะครับ โดนวิจารณ์หนักมากเลยว่ามันเป็นเหมือน super law ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่ามันให้อำนาจแบบโอ้โห เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย ให้กับคณะกรรมการชุดเดียวที่มีนายกเป็นประธาน อำนาจที่ว่าเนี่ยสามารถล้มกฎหมายอื่นได้แทบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผังเมืองกฎหมายสิ่งแวดล้อม คือทำทุกอย่างเพื่อเร่งให้โครงการนี้มันเกิดให้ได้เร็วที่สุดนั่นเอง แล้วพอเราลองไปเจาะดูในเนื้อหากฎหมายนะครับ จะเห็นความไม่สมดุลแบบชัดเจนมากๆเลย คือด้านหนึ่งเนี่ยนักลงทุนจะได้สิทธิประโยชน์แบบเต็มที่ จัดเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าที่ดินได้ยาวๆ เก้าสิบเก้า ปี การยกเว้นภาษี มี one stop service อำนวยความสะดวกทุกอย่าง แต่อีกด้านหนึ่งเหรอครับ สิทธิของคนในพื้นที่ของประชาชน กลับถูกจำกัดไว้แค่การรับรู้ข้อมูล กับการรอรับการเยียวยาแค่นั้นเลย คือไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจอะไรจริง ๆ จังๆ เลย มันเลยมีประเด็นที่น่าคิดมากครับว่ากลายเป็นว่ากฎหมายที่ตั้งใจจะสร้างความมั่นคง ลดความเสี่ยงให้นักลงทุน กลับกลายเป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้งในสังคมซะเอง สร้างการต่อต้านในพื้นที่ ซึ่งถ้ามองในระยะยาวแล้วเนี่ย มันก็คือการสร้างความเสี่ยงและความไม่แน่นอนให้กับตัวนักลงทุนเองนั่นแหละครับ มันย้อนแย้งมากๆ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เสาหลักที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่องของต้นทุนที่บางทีมันอาจจะตีเป็นตัวเลขได้ยากที่สุดนะครับ นั่นก็คือต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ คือต้องบอกว่าพื้นที่โครงการเนี่ยมันไม่ใช่ที่ดินเปล่าๆรกร้างนะครับ แต่มันคือบ้านมันคือที่ทำมาหากินของคนจำนวนมากจริง ๆ ตั้งแต่พี่น้องชาวประมง ไปจนถึงสวนทุเรียนที่ส่งออกทำเงินมหาศาล ไหนจะแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศอีก คือทั้งหมดนี้เนี่ยอนาคตแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลยครับ แล้วดูตัวเลขนี้นะครับ หมื่นสองพัน กว่าไร่ นี่คือขนาดพื้นที่ทะเลที่จะต้องถูกถม เพื่อสร้างท่าเรือน้ำลึก สอง แห่ง หมื่นสองพัน ไร่นี่มันเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรตารางกิโลเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ย นี่อาจจะเป็นการถมทะเลครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเลยก็ว่าได้ แล้วแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงชายฝั่งระดับนี้ ผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเล มันจะมหาศาลและถาวรด้วย แล้วที่หนักไปกว่านั้นก็คือกระบวนการจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หรือ อี เอช ไอ เอ เนี่ยก็เต็มไปด้วยคำถาม โดนวิจารณ์เยอะมากครับว่ามันเร่งรีบเกินไป มีข้อบกพร่องทางเทคนิค และที่สำคัญคือขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็ทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการทั้งหมดไปเลย และมาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ สมมุติว่าทุกอย่างสร้างเสร็จหมดเลยนะคำถามที่สำคัญที่สุดก็ยังอยู่ดี นั่นก็คือ แล้วใครจะมาใช้ล่ะ เรามาดูเรื่องของนักลงทุนกันครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินรัฐบาลประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับว่ามีบริษัทกว่า ร้อย แห่งทั้งไทยทั้งต่างชาติเลยนะ แสดงความสนใจในโครงการ Land Bridge ตอนไปโรดโชว์ซึ่งฟังดูแล้วก็เหมือนจะเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ แต่คำถามที่มันสำคัญกว่าการแสดงความสนใจก็คือ ลูกค้าตัวจริงอยู่ที่ไหนครับ เพราะความจริงก็คือจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีสายการเดินเรือยักษ์ใหญ่ ระดับโลก ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักของโครงการนี้เลยนะครับ ไม่มีแม้แต่รายเดียวที่ออกมาประกาศว่าจะมาใช้บริการ หรือจะมาร่วมลงทุนด้วย สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยครับว่ามันคือปัญหาผู้เช่าหลักที่ว่างเปล่า ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการที่เราทุ่มเงินมหาศาลสร้างห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุด โดยที่ยังไม่มีห้างใหญ่ ๆ หรือร้านค้าดัง ๆ ที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยตกลงเซ็นสัญญามาเช่าพื้นที่เลยสักร้าน ซึ่งในทางธุรกิจแล้ว นี่คือความเสี่ยงขั้นพื้นฐานที่ร้ายแรงมากนะครับ เพราะมันคือการสร้าง supply หรือสร้างของขึ้นมาก่อน โดยที่ยังไม่มีdemand หรือความต้องการจากตลาดมาการันตีเลย พอเราเอาจิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาต่อกันนะครับ ภาพความเสี่ยงโดยรวมของโครงการนี้มันจะชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยครับ สรุปก็คือนะครับ เราจะเห็นจุดเสี่ยงสำคัญ สี่ ด้านที่มันเชื่อมกันเป็นลูกโซ่เลย หนึ่ง. คือเรื่องความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจที่ข้อมูลยังขัดแย้งกันเอง สอง. คือการที่ยังไม่ได้ใบอนุญาตทางสังคม เพราะมีแรงต้านจากคนในพื้นที่ สาม. คือตัวกฎหมายพิเศษที่ดันไปสร้างความขัดแย้งซะเอง และ สี่ คือความต้องการจากตลาดที่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่มีลูกค้ารายใหญ่มายืนยันเลย สุดท้ายแล้วนะครับคำถามสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า โครงการ แลนด์บริดจ์ จะเกิดขึ้นได้ไหม แต่อาจจะอยู่ที่ว่าประเทศไทยเราควรจะเดินหน้าโครงการนี้ บนฐานข้อมูลที่มันยังเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความไม่แน่นอนแบบนี้ต่อไป หรือเราควรจะหยุดแล้วกลับมาทบทวนรากฐานของโครงการทั้งหมดกันใหม่อย่างจริงจัง นี่คือทางแพร่งที่สำคัญมากๆต่ออนาคตของพวกเราทุกคนครับ